นั่นก็คือ กลิ่นปาก แผลในช่องปาก แห้วสดรากบัวและหัวไชเท้า
มายังไง มายังไงวะ
ต่อไม่ถูกอะไรนะพี่
สิ่งที่มีความพิเศษคือกลิ่นปากรากบัวและหัวไชเท้า
รองเท้า และของน่ารัก อีกน่ารักน่ารักอีกมากมาย
จะทำให้เราไม่ได้ลืมลิ้มรสอาหารริมทางอีกต่อไป ร้านริมทางมีกลิ่นปาก
ต่อไปได้ตามสะดวกในราคาที่ต่อรองกันได้
โทร 022529390
มีเบอร์ด้วย
ในราคาพิเศษสุด580 บาท
เออ
เออ รองเท้าเมื่อกี้
เท่าไหร่นะ
ต้องต้อง ต้องอ่านแบบหลายๆเล่มเนาะ
580 บาท
580 บาท เฮียเมื่อกี้มันเทียบเงินกีบ